ลิเธียม Li 800 ครับ กับการทดสอบสำรองไฟคอมพิวเตอร์สำหรับตัดต่องานแล้วก็ทำกราฟิกนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะกินไฟอยู่ที่ประมาณ 450 วัตต์ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสามารถสำรองได้ไหม และถ้าสำรองได้จะสำรองได้กี่นาที ในครั้งนี้นะครับผมจะ เปิดคอมพิวเตอร์ไว้นะครับ แล้วก็จะเปิดเป็นโปรแกรม Premiere Pro โปรแกรมเดียวนะครับ เพื่อที่จะทดสอบว่าสามารถสำรองไฟได้หรือเปล่านะฮะ
กล้องก็ดับเหมือนกันเหรอ
ดับแล้วใช่ไหม นะครับ ตอนนี้ก็คอมพิวเตอร์ก็ดับไปแล้วนะครับ สำรองไฟมาได้นานอยู่ประมาณ 29-30 นาทีเลยทีเดียว ด้วยความที่เป็นคอมพิวเตอร์ที่สำหรับตัดต่องานกราฟิกโดยเฉพาะนะครับ แต่ว่าสำรองได้เกือบครึ่งชั่วโมงเนี่ย ถือว่าโอเคมากๆเลยสำหรับคนที่สนใจลิเธียม Li 800 นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยตรงที่อยู่ที่ทางผมแจ้งนี้นะครับ